โอ้ย สวยจังเลย
อู้นี่ไง
อู้ ยังสวยอ่ะ เช้านี้ที่ศรีสะเกษ ทำไมถนนตรงนี้สวยจัง มีใครรู้บ้างคนพื้นที่แถวนี้เห็นเขาอาจจะดูออกก็ได้นะ คือที่ไหนนี่
ท่าทราย ยังใหญ่
เอา เอาตรงนี้เลยเหรอ
อืม
อ๋อเป็นบริษัทแล้วก็เป็นนี่อยู่ตรงนี้เลย
ใช่
อุ้ยสวยมากถ้าแบบ บรรยากาศแบบสวยมากเลยอ่ะเขาได้แบบวิวได้นี่ตรงที่นี่ แม่น้ำแล้วก็บริษัทอยู่ตรงนี้ อ๋อ แล้วนี่เขาดูดขึ้นตรงนี้เลยเหรอหรืออะไรงงอ่ะเราไม่เคยมานะครั้งแรกนะ อืม เอาไม่ไปล่ะจอดทำอะไร ก็เปิดไฟเลี้ยวอยู่เฮ้ย
จอดดูรถช่างเอี่ยวไง
มั่ว แล้วจะถอยมาทำไมนะ โอ้ ขับรถ โอ้โหดูอ่ะ เป็นบริษัทแบบใหญ่มากเลยอ่ะ นี่เราถึงแล้ว ครั้งแรกนะคะบุกบ่อทรายรุ่งอรุณ เคยแต่ได้ยินนะ ท่าทรายท่าทรายรุ่งอรุณเนี่ย
คือแต่ได้ยิน
เออเคยแต่ได้ยิน
อ๋อคือแต่ได้ยิน
เอา
เขาก็คือแต่ได้ยินเหมือนกันถ้าสายรุ่งอรุณรุ่งอรุณ ซุปเปอร์บิ๊กหรือเปล่าอู้
รถใครนนอย่างสวยอ่ะเออ จัดเต็มเลยนั้น
รถนี่ไฟไหม้
แต่ง ยางมะตอยเขาเผายางมะตอยอยู่ นุ่น เอฟ ซี ยืนมองแล้วรถช่างเอี่ยวรถช่างเอี่ยวว่ะ
ไหน
นู่น เดี๋ยวว่ารถช่างเอี่ยวมารถช่างเอี่ยวมา บริษัทใหญ่มาก เมื่อกี้กำลังเห็นวิวสวยๆเลยว่าถาม เอฟ ซี ใครอยู่แถวนี้มีใครรู้บ้างเห็นแล้วก็น่าจะรู้เลยว่าที่ไหนถ้าเป็น เอฟ ซี แถวนี้นะ หนุนช่างเอี่ยวช่างเอี่ยวเห็นไหม เอฟ ซี มาแล้ว <laughs> เอฟ ซี มาแล้วนน
ไหน
แน่เสื้อแดงนี่ช่างเอี่ยวช่างเอี่ยวอยู่ นี่
หมู
เอาจริงเดี๋ยวมาเคาะรถเดี๋ยวนี้แหละคอยดูเด้อ ปกปก
นี่เธอเก๋หรือเปล่า
เออ
เฮีย
อืม
เฮียเดินมาเองเลย ใช่เปล่า
นี่ นี่
ถ้าแกใหญ่หรือเปล่าเนี่ยเดินคุมงานเองเลย
<laughs>
อันนั้นขับรถตักหรือเปล่า
ไม่รู้ อ่ะ เดี๋ยวเรารอช่างก่อนนะคะช่างรถเบาเข้าก่อน
อู้ทรายทรายก็เยอะ มีครบทุกอย่างเลยแบบอยู่ที่นี่แบบ
สายก็เยอะรถก็เยอะ
อิฐหินปูนทราย แล้วก็อะไรวะ อิฐผมไม่ใช่เท่าแก่อันนั้นมาซื้อหินหรือเปล่าตอนนั้นนั่นนะดูถ่ายหกโลถ่ายรูปอยู่
อืม สงสัย ไปเดี๋ยวเรารอคิวขึ้นตาชั่งนะคะเดี๋ยวพาไปดูข้างในกันต่อ ขับนี่เรามัวแต่มองซ้ายมองขวาล็อกแลกล็อกแลก ไม่มองแต่ช่างดีๆอยากหาเรื่องจะหากันชนอีกเดี๋ยวก็จะโดน ขับรถมัวแต่ล็อกแลกล็อกแลกหันซ้ายหันขวา
ลิลู
นิสัย ลงลงรถไปแล้วไปดูน้ำหนักเอ้า นี่ ใหญ่มากมี เอ ที เอ็ม ด้วยในนี้เป็นบริษัทใหญ่ใหญ่ค่ะ ใหญ่จริงๆ อันนี้ อ๋อนี่เป็นรถบริษัททั้งนั้นเลยนึกว่ารถมาซื้อรถบริษัททั้งนั้นเลยรถเยอะมาก
อลังการ
ท่าทรายท่าทรายท่าทรายเนี่ยมีรถตักรถน้ำมีท่อเขารับทำถนนด้วยนะเนี่ย ดูอะ
ท่อ
ท่อเธอเยอะแยะไปหมดหนุน เอฟ ซี ยิ้มอยู่นั่น เห็นรถช่างเอี่ยวเข้ามา
จี
ช่างเอี่ยวมาเองด้วยวันนี้ นี่เอาตรงนี้เหรอ
ไหน
เนี่ย
ก็นี่ไงกำลังดูดมาไง
เอาแค่นี้เหรอตรงนี้นะ นึกว่าจะกองใหญ่ๆ อ๋อ
ทรายหมดไงแต่ก่อนอ่ะทราย ก่อนไอ้นี่มีอยู่แต่ตอนนี้ทรายหมด
แล้วทำไมตรงนี้ต้องมีน้ำด้วยทำไมไม่ไว้แห้งๆ
ไหน
น่ะตรงนั้นน่ะที่แมคโครตักมาน่ะ
ก็ดูทรายกำลังมาไง
เนี่ยตรงนี้ใกล้ๆนี่
นั่นแหละ ก็ทรายกำลังดูดมา
นี่ เอา บ่อทรายบ่อทรายรุ่งอรุณท่าทรายรุ่งอรุณนี่เอา ทราย อ่าอะไรนะ ทรายหมดทรายขายดี นี่นี่ก็ของบริษัทหรือเปล่า ช่วงนี้ดู ไปเต็มแล้วพวงนี้ อ๋อมันเป็นอ่าเทรลเลอร์แล้วก็ว่าอยู่ทำไมถึงใส่พูนพูนเป็นเทรลเลอร์ เทรลเลอร์กับพ่วงมันก็จะไม่เหมือนกันเนาะเหมือนพ่วงอ่ะคอกมันก็จะสูงนะคะบางคนอ่ะก็จะมองว่าเอ๊ะทำไมบางครั้งเหมือนดูน้อยอะไรอย่างนี้นะแต่คือค่ะมันก็ชั่งน้ำหนักนั่นแหละค่ะตามน้ำหนักออกไปทีนี้ก็ อ่าอยู่ที่ว่าคอกรถคันไหนจะสูงแต่เตี้ยด้วยมันก็เลยทำให้บางที เอฟ ซี หรือลูกค้านะคะเข้าใจกันแบบ นี่เนาะ อย่างเงี้ยคอกเขาต่ำหน่อยเขาก็ดูเหมือนเยอะคอกไหนที่มันสูงอย่างเงี้ยพอใส่ไปน่ะมันก็เลยดูเหมือนทรายน้อยแต่มันก็ตามน้ำหนักแหละค่ะตามน้ำหนักช่าง ไปดูว่า ขายดีมากทรายเหลืออยู่กองกระป๋อยหนึ่ง
แต่ก็กำลังดูดมาเรื่อยๆอ่ะ
ดูว่า นี่เออ ทำทั้งถนน ขายทรายอู้เป็นบริษัทใหญ่ เยอะหลายอย่าง ไม่มีใครไม่รู้จักถ้าบอกว่าท่าทรายรุ่งอรุณ ถือว่า ดังอยู่พอสมควรชื่อนี้บริษัทนี้เนาะ เอา เราเดี๋ยวเราก็จะ ขึ้นทรายนะคะ
ซีเมนก็เวลาเราโทรมาถามก็บอกแบบ คุยดีอ่ะ
พูดเพราะอยากเห็นหน้าช่างเหี่ยวอยากเห็นหน้าละสิพูดอย่างนี้น่ะ
มันเออ อ
เอู อ
ซีเมนยังสวยเลย
โทรมาถามก็พูดเพราะเพิ่นว่าอยากเห็นหน้าตีเนาะ
จริง อู้พูดอย่างเพราะเลย
พูดเพราะแหละ
เอา พูดเพราะตัวเนาะซีเมนก็พูดเพราะตัวเนาะ
ก็ไม่รู้จักกัน รู้จักกันก็อย่างนี้แหละพูดอย่างนี้แหละ
อ๋อ
พอรู้จักแล้วก็อย่างนี้แหละ ดูดมาแต่ว่าถึงยังนี่ก็ถือว่ายังขาวเนาะนั่นน่ะดูดออกมาเนาะ
อืม
เอากรองออกก็เหรอ
ฮะ
กรอง
ออกแล้ว
ดูด ไป ไปถ่ายเองข้างบนน่ะ ไป ไป นี่ค่ะก็ประมาณนี้ นี่เลยดูวิวด้านนอก <laughs> เปิดกระจกนิดนึง แบบว่า ท่าของเขาอ่ะอยู่ติดกับสะพานตรงนี้เลยนะแบบสวยมากถือว่าสวย สวยจริงๆได้วิวได้อะไรแบบเนี่ยดูดมาตรงนี้ก็ไม่ต้องใช้รถทอยไม่ต้องอะไรเลยดูดแล้วก็อยู่ตรงนี้เลย เนี่ยดูดทรายเสร็จก็อยู่ติดถนนตรงนี้เลย สุดยอด อ๋อนี่ก็กำลังขึ้นทรายนะคะ ขึ้นทรายปลายทาง เจอกัน ศรีนรงค์นะคะ กลับสุรินทร์เรามานอนตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> ช่างเอียว อ่ะโอเคค่ะ เอฟ ซี ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ก็ทักทายกันได้ค่ะ เจอกันตรงไหนก็ทักทายกันได้นะคะ กับ นี่เลยเจ้านำเงินของเรา โอเคจ้า เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ดูข้างอ่ะมีนี่
น้ำ
มี เอ ที เอ็ม ด้วย มีไอ้ ร้านขายน้ำด้วย ดูข้างในนี่เยอะมาก เป็นแผ่นปูน อืมสุดยอดสุด ท่าสายรุ่งอรุณ ไป โอเค
แบบมีแบบอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลย นี่ก็นี่ครับ
วิวก็สวย location ก็โอ้โห
นวด ขอบคุณนี่ครับจากบ่อทรายรุ่งอรุณครับที่ให้ของชำร่วยครับเป็นข้าวสารน่าจะสองกิโล หนักอยู่เหมือนกัน นี่ก็จะเป็น ไม่รู้อะไรทองหรือเปล่า <laughs>
ตก
ขอบคุณด้วยครับขอบคุณ สำหรับผู้จัดการนะครับแล้วก็เท่าแก่นะครับ ที่มอบของขวัญให้มื้อนี้ บ่อทรายรุ่งอรุณแต่สวยมากเลยอะ
ชายว่าง วิวธรรมชาติ location แบบตั้งได้เหมาะมากอะสวย ไปแล้ว
โอ้อยากสวยเลย
ถนนสวยมากอะชอบมากเลยวิวถนนเขาแบบ
บรรยากาศถ้าเป็นสีเลนอะยิ่งสวยเลยอ่ะ
เออแค่นี้ก็สวยแล้ว
เออต้องอยากได้สวยกว่านี้
ได้วาเอาคืบได้คืบเอาศอก
อีอากาศดี
เฮ้ย ไป ไปแล้วค่ะ เอฟ ซี เจอกันคลิปหน้านะคะ